วันนี้จะมารีวิวนะครับผม สั่ง Power Mix มา เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆของเล่นใหม่ครับ มาดูกันเลยครับจะมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง นี่เราจะมาแกะนะครับ เนี่ยดู การแพ็คก็ถือว่าโอเค Power Mix ของ อะไรเนี่ย ซาวมิลาด EQ 5042 มาเรามาแกะดู จะมีอะไรอยู่ข้างในบ้าง แถมอะไรหรือเปล่าหรือไม่แถม ราคาก็ไม่แพงครับ 3,000 กว่า สั่งจาก Lazada นะครับ ถือว่าได้ไวครับสั่งเมื่อวาน มาส่งเลยวันนี้ โอเค มาดูกันเลย โอ้โหมาแล้วครับ ลูกรัก คู่มือ อันนี้คู่มือ ภาษาอังกฤษล้วนๆ โอเค ก็ไม่มีอะไรแถม มีสายไฟ ก็ตอนนี้ก็เอาออกมาจากกล่องครับ ฟังก์ชันอะไรก็ถือว่าโอเค ยังไม่แกะออกเลย สายลำโพงไม่แถมนะครับ ต้องหาซื้อเอาอีก ก็ลำโพงครับ 3,000 กว่าบาทครับสนใจสั่งซื้อได้ครับ